ที่นี่ล่ะครับ
อืม ว้าวคิดถึงชะมัดเลยนะเนี่ย
เอ๊ะ
คือว่าฉันน่ะเคยใช้ห้องนี้มาก่อนน่ะ
อ๋องั้นเหรอครับ
อืมตอนนั้นน่ะมีเรือลูเย่อยู่ตรงนี้ฉันชอบรดน้ำบ่อยๆจนโดนอาคิโตะดูตลอดใต้พื้นมีอุปกรณ์ที่เปราะบางอยู่นะว่าเงี้ย
เออเรอลูเย่คืออะไรเหรอครับ
อ๋อ ดอกไม้พันธุ์ใหม่ที่ฉันเลี้ยงบนดาวอังคารเนี่ยนะ
อ๋อ
อืม
จะว่าไปคุณเป็นนักพฤกษศาสตร์สินะครับ
อืม ฮะแล้วคานาตะคุงเป็นอุลตร้าแมนได้ยังไงอ่ะ
เรื่องนั้นผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันนะครับ
หืม
มันเหมือนได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง แล้วพอรู้ตัวอีกทีการระยิบระยับนี่ก็
การ์ดเหรอ เอ๊ะเสียงที่ว่าเนี่ยเป็นเสียงผู้หญิงหรือเปล่า
คิดว่าไม่ใช่นะครับ
อ๋อ ยูซาเร่ที่ส่งการ์ดพวกนี้มาให้ฉัน ก็ไม่ใช่ยูซาเร่ที่ฉันรู้จักด้วย เด็กเกอร์น่ะ อาจจะเป็นอุลตร้าแมนที่มาจากที่อื่นซึ่งไม่ใช่ยุคโบราณก็ได้นะ
เออ เออ ทั้งเรื่องคุณเคนโกะและเรื่องของทริกเกอร์
หืม
ขอมาฟังอีกได้ไหมครับ
ได้สิ ฉันเองก็ไม่ได้คุยกับอุลตร้าแมนคนอื่นมาตั้งนานแล้วขอฟังเรื่องของเด็กเกอร์ด้วยนะ
ครับ
อืม
ว่าแต่มีคนอื่นด้วยเหรอครับเอ๊ะคุยอะไรกันเหรอครับ
อ๋อก็อย่างเช่น เรื่องข้อพลังที่หลับไหลอยู่ในตัวออกมาอย่างเงี้ย
ยังไงนะครับ
ฮะ
ผมสนใจมากเลยนะครับ
เออ
ช่วยสอนหน่อยนะครับ
เอ๊ะเต้นได้เหรอ
ครับ
ก็ทำแบบเนี้ย
ครับ
ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนแล้วก็ทำท่าหนุกๆหน่อย
โอ้
<laughs> แบบเนี้ยแบบเนี้ยแล้วก็สบายสบาย
สมายสมาย
สบายสบาย
คุณเคนโกะใช้พลังของอุลตร้าแมนสร้างรอยยิ้มให้ทุกคนสินะครับ
ไม่หรอก ยังไม่สำเร็จหรอกนะ ทั้งที่โลกแล้วก็ดาวอังคาร รอยยิ้มยังไม่มากพอ แถมยังมี คนที่ไม่สามารถยิ้มได้ด้วย
ทำไมถึงปฏิเสธข้า ทำไมถึงปฏิเสธความมืด
คานาตะคุง นายน่ะ ต่อสู้เพื่ออะไรอย่างนั้นเหรอ
เอ๊ะ เรื่องนั้น เพราะว่าเรามีพลังเพื่อต่อสู้ เวลาเห็นคนลำบากอยู่ตรงหน้าก็เลย ไม่เคยคิดเรื่องนั้นมาก่อนเลยครับ
คนเราแต่ละคนเนี่ย มีเรื่องที่ทำได้ต่างกันนะ ตัวเราทำอะไรได้บ้าง และอยากจะทำอะไร สักวัน ต้องถึงเวลาที่เราต้องค้นหาคำตอบนั้นให้เจอด้วยตัวเองแน่ เพราะอย่างนั้น ตอนนี้ยังไม่ต้องรีบหรอกนะ
เออ คือว่าที่จริงผมไม่ได้
ฮะ
ไปกันเถอะครับ
ฮะ นั่นมัน
สืบค้นฐานข้อมูลของ TPU พบตรงกันหนึ่งรายการ
พายุหมุนแห่งความมืด ฉันไม่มีวันลืมมันหรอก ที่อยู่ตรงกลางนั่นก็คือ
เมกาโลทอ
มันคือ เทพมารที่เคยขังโลกไว้ในความมืด
ทำไมล่ะ ทริกเกอร์กับกัสซิเล็กรุ่นแรกฆ่ามันไปแล้วนี่
ดูสิ ร่างของมันน่ะ
สัตว์ประหลาดสเฟียร์รวมร่าง ไม่ใช่ มันคืนชีพขึ้นมาโดยใช้สเฟียร์
ช่วยด้วย มันมาแล้ว
เตรียมรับแรงกระแทก ทุกคน ไม่เป็นไรใช่ไหม
ระวังด้วยนะ ผิวนอกของมันแข็งมากโจมตีครึ่งๆกลางๆจะไม่ได้ผลเอา
แล้วตอนนั้นคุณจัดการมาได้ยังไงครับ
ฉันกับพวกพ้อง รวมพลังกันเพื่อต่อสู้ คณตะคุง ตอนนี้ฉันก็มีนายอยู่
ครับ
Ultraman Trigger Multi-Type.
Ultra Dimension!
Boost Up Superior.
จงส่องประกาย
แสงแห่งความหวังที่สรรสร้างอนาคต
รัน
อุลตร้าแมน
เดกเกอร์
ทริกเกอร์
Ultraman Decker! Flash Time!
Ultraman Trigger Multi-Type.
แข็งกว่าซับเบ้ร้านเราอีกงั้นก็ต้อง
Ultra Dimension!
ระเบิดพลังสตรอง เดกเกอร์
ฉันบ้างสิ
Ultraman Trigger Power Type Boost Up Terracia
Ultraman Decker Strong Type!
ผลักกลับไม่ได้
ยูซาเร่ ฉันจะขอใช้แล้วนะ พลังของเธอเนี่ย
Duel Stand by!
Boost Up!
Dual Sword! Dual Sword!
ดีละตอนนี้ละ
Duel stand by! Ready! Trigger power!
ย่า
Duel! Terrasium Impulse!
Ultraman Trigger Multi-Type.
Trigger Multi!
กลับไปสู่ความมืดซะ
Duel! Superion Ray!
มานากะเคนโกะ
เป็นอะไรไปครับ คุณเคนโกะ
หรือว่า คามิล่า ก็คืนชีพขึ้นมาด้วยเหรอ
不器用な僕たちは気づけばまた空回り。なぜだろうずっと繰り返し、遥か彼方に輝く星を見上げている。いつになればあの高みへたどり着ける。でも今はまだ自分らしく下手くそな夢抱いていこう。きっと誰もが同じ悔しさを背負ってるんだ。ただがむしゃらに走ればいい。呆れるほどまっすぐに、いつかまばゆい光の中でその願いは叶うから。
อุลตร้าดิเมนชั่นนาวิกของคานาตะ ผมจะแนะนำอุลตร้าดิเมนชั่นการ์ดให้ทุกคนนะ
วันนี้การ์ดอะไรล่ะ
การ์ดในวันนี้คือใบนี้
Ultraman Trigger!
ส่วนสูง 53 เมตร หนัก 44,000 ตัน เขาคือมนุษย์ยักษ์แห่งแสงที่เคยช่วยโลกนี้ไว้
ร่างแปลงของมารกาเคนโกะอดีตเจ้าหน้าที่กัสซิเล็กสินะ
แหมน่าตกใจจริงๆนะเนี่ย
ทั้งที่แปลงร่างไม่เหมือนกันแต่ต่างกันขนาดนี้เชียว
ที่พูดนั่นไม่ได้ชมเลยสิตอนต่อไปก็ดูด้วยล่ะ
แล้วเจอกันนะ
คลื่นยักษ์ปริศนาเชิญชวนผู้คนเข้าสู่ความฝัน หรือว่าเจ้านี่จะเป็นเรลูเย่ที่คุณเคนโกะเคยเลี้ยง ความมืดคืบคลานเข้ามาพร้อมกับการพบกันอีกครั้ง และ มนุษย์ยักษ์แห่งความมืดคามิล่า อุลตร้าแมนเดกเกอร์ตอนต่อไปอีกครั้งกับแสงและความมืด อย่าลืมดูนะทุกคน